สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวโชคนะครับช่วงเช้าพี่น้องครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบดูดปุ๋ยนะครับ เพิ่นเดินมาระบบอ่าเวนจูรี่นะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวบ่าวโชคก็จะติดตั้งให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งนะครับ แล้วก็ อ่าก็จะมาทดสอบการใส่นะครับว่า เวลาเปิดปั๊มไปแล้วนี่เพิ่นจะ ทำการดูดหรือเปล่านะครับนี่ก็หน้าตาของระบบ เวนจูรี่นะครับ ดูดปุ๋ยพี่น้อง อ่านี่ครับ ใส่ไปเลย อ่าเรียบร้อยครับ ครับกับว่าวตัวที่สองนะครับก็ให้ระยะพอดีพี่น้องนี่ครับ ระยะจะทั่วกันครับสองข้าง ก็เป็นระบบ อ่าบ่บ่ถึงขนาดว่าดีคืออิสราเอลนะครับแต่ว่าก็ อ่าระดับหนึ่งพี่น้อง ก็ได้อยู่ครับระดับหนึ่ง ก็เป็นแค่ระบบดูดปุ๋ยธรรมดานะครับพี่น้อง ครับต่อไปก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง อ่าพี่น้องก็น่าจะ ก็น่าจะเป็นรูปร่างแล้วนะครับพอจะมองออกนะครับพี่น้อง อ่านะครับบัดนี้ก็จะติดแบบนี้พี่น้อง ติดใส่ของง้อมานี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเขานะครับจะมีลูกศรบอกนะครับนี่ครับน้ำเข้าตรงไหนนะครับ คือน้ำเข้ามองนี้ครับแล้วก็ออกมานี่ครับผม ครับผมก็จะติดแบบนี้ครับพี่น้องครับครับเบิ่งทางดีๆพี่น้องตามลูกศรครับผม จะมีน้ำเข้าน้ำออกนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ครับนี่ก็จะเป็นระบบการดูดปุ๋ยนะครับแบบเวนจูรี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับก็เดี๋ยวเติมน้ำปุ๋ยก่อนพี่น้อง ก็จะทำการผสมปุ๋ยพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็น จุลินทรีย์น้ำเศร้าเข่านะครับพี่น้อง ครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่าไบโอกินิกนะครับ น้ำนี่ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบลิตรนะครับพี่น้อง ก็จะใส่ประมาณสองร้อย ถึงสามร้อยซีซี นะครับน้ำก็จะเป็นสีดำพี่น้องมาเนี่ย นะครับปุ๋ยผมนะครับพี่น้อง วันนี้ก็จะเห็นเห็นนะครับว่าเพิ่นจะดูดหรือเปล่าพี่น้องตอนนี้พอท่านดูดอยู่ครับ ผสมปุ๋ยก่อนครับพี่น้อง ครับกับสำหรับวิธีนี้ก็จะเป็นการ ดูดน้ำสานะครับแล้วก็ ดูดน้ำยาไปพร้อมกันเลยนะครับพี่น้องโดยที่จะมี ว่าวนะครับ ปรับปริมาณของ น้ำยานะครับก็เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับผมจะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็ทำการต่อเลยครับพี่น้องครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็น ท่อนิ้วเครื่องนะครับก็จะพอดีครับตัวนี้นะครับพี่น้อง อันนี้ครับ ท่อนิ้วเครื่องก็จะตรงปลายเพิ่นจะ เพิ่นจะใหญ่กว่ามองนี้นะครับ เราก็สามารถเอามาใส่ตัวนี้เลยครับพี่น้องอันนี้ครับ ก็เป็นการดัดแปลงพี่น้อง ดัดแปลงในการใส่งานครับ อันไหนที่เราใส่ได้ก็ใส่ไป ครับถ้ากาวสีหลายๆจังหน่อยครับพี่น้อง หรือว่าถ้ามีข้อรัดก็เอาข้อรัดก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้มันพอดีนะครับพี่น้อง ผมก็เลยใส่แบบนี้เลยครับ ครับโอเคครับผม เป็นลักษณะนี้ครับ ครับหลังจากนั้นก็ ใส่ตัวนี้ครับผม ครับสวมไปเลยนะครับ แต่บ่มีปัญหาพี่น้องได้แน่นอนนะครับ ครับข้างนี้ก็คือกันนะครับพี่น้อง อันนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสวมนะครับ ให้เอาข้างนี้ออกเข้าไปนะครับพี่น้อง อันนี้ครับเพิ่นจะเนียนพอดีเป๊ะเลยครับ ใส่ได้นะครับพี่น้อง ถ้ากาวดีๆครับ แต่พอได้มีคอรัดก็ใส่คอรัดนะครับ แล้วแต่ผู้ใดมีอย่างนะครับ ดัดแปลงเอาพี่น้อง อ่าครับยัดเข้าไปเลยพี่น้องปึ๊บอ่าโอเค อ่าครับผม จากนั้นก็ใส่ตัวนี้ครับผมคือเก่า เฮ็ดคือกันเลยนะครับ นี่ครับ มือจะเปื้อนอย่างน้อยครับ เห็ดทัว นะครับสวม อึ๊บมาเรียบร้อยพี่น้อง ครับก็จะได้แบบนี้ครับพี่น้อง อ่าบัดที่นี่เขาก็ใส่แบบนี้พี่น้อง อ่านี่ครับ ให้เอาตัวนี้ไว้ด้านข้างพี่น้องเวลาดูดเพิ่นจะดูดได้ง่ายกว่ากันนะครับตามความรู้สึกนะครับพี่น้อง อ่านี่ครับ ก็จะประมาณนี้พี่น้องนี่เฮ็ดลักษณะนี้ครับ ครับ ผมก็จะติดเลยพี่น้อง ครับเป็นการดัดแปลงพี่น้องครับ ดัดแปลงให้เพิ่นดูดน้ำ ให้เพิ่นดูดน้ำยานะครับ ตัวนี้นี่คือความแรงจะแรงอยู่คือเก่าเลยนะครับพี่น้อง โอเค ถ้าใช้ระบบที่ผมติดไปก่อนหน้านี้ก็ ท่อเพิ่นจะทดลงไปเรื่อยนะครับน้อยลงไปเรื่อยแล้วก็มีกรองอีกพี่น้อง เฮ็ดให้แรงดันอยู่ตรงไปเพิ่นจะลดเพิ่นจะลดลงนะครับ แรงดันบ่พอพี่น้อง เนื่องจากว่าเขาต้องมารีรีท่อใหญ่นะครับบิดมาครึ่งหนึ่งนะครับถ้าบ่ถ้าบ่ปิด ถ้าบ่ปิดอ่าวาล์วดูดดูดน้ำยาก็จะบ่ทำงานนะครับพี่น้อง อ่าเฮ็ดให้มันมีปัญหาคือว่า สปริงเกอร์บ่แห้งพี่น้อง บ่ทำงานเลยครับ แต่เดี๋ยวมาทดลองอีกทีนึงนะครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ผมถอดกล่องออกแล้วนะครับ อาจจะเป็นที่กรองก็ได้นะครับ เนื่องจากว่ากรองนี้คือ เพิ่นต้องผ่าน ผ่านการกรองก่อนนะครับแรงดันอาจจะตกไปนะครับพี่น้อง ต้องหากรองง่ายๆครับเบื้องทรง แต่ผมเลยลองวิธีนี้นะครับพี่น้องเอาวิธีนี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับ อ่าโอเคครับ ครับเรียบร้อยพี่น้อง ประมาณนี้ครับบ่มีปัญหา บ่มีหลุดครับ ถ้ากาวเรียบร้อย ครับตัวนี้ก็เอาไว้เสียบสายยางพี่น้อง เสียบสายยางครับ เอาไว้เสียบสายยาง ปึ๊บ อ่าโอเค มือก็ บ่สะอาดเด้อพี่น้องเด้อมีแต่เก่าครับต้องไปล้างไหมครับผม อ่านี่ครับพี่น้อง อัดไปเลย ครับเอาไว้เสียบสายยางพี่น้อง ครับหลังจากนั้นก็เสียบสายพี่น้อง เสียบสายไปเลย โอเค ครับกรอกน้ำก่อนครับพี่น้องครับ เอาละพี่น้องเต็มแล้วครับ เต็มแล้วก็เปิด อ้าวมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะลองวิธีการอ่านี่ครับ เฮ็ดให้ตัวนี้ทำงานนะครับเฮ็ดให้นี่ครับเพิ่นบ่ทันดูดเด้อครับพี่น้อง ผมก็จะปิดนะครับ อ่านี่ครับ บ่ทันดูดครับพี่น้อง บิดดีครับ อ่าดูดแล้วครับพี่น้องดูดน้ำยา นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ จืดโอเคครับ ก็เดี๋ยวไปเบิ้งนะครับแรงดัน อันนี้นะครับพี่น้อง ถ้าเฮาใส่ปั๊มอ่าเวนจูรี่นะครับ ตามตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ เพิ่นก็จะลดความแรงลงนิดนึงนะครับพี่น้องนะครับ ถ้ายิ่งมีกวางติดนี่คือเพิ่นจะคอยเลยนะครับผมเลยถอดกวางออกนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแรกนะครับ ก็ใส่สำหรับสปริงเกอร์กับน้ำจะค่อยน้อยนึงพี่น้องก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับ ครับปิดไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวลองวิธีที่สองนะครับก็เฮากับปิดตัวนี้เลยบ่ต้องใส่นะครับ อันนี้ครับปิดเลยครับ เฮากับเปิดวาล์วตัวนี้เต็ม โอเคครับ อ่าแล้วก็อ่าเปิดวาล์วพี่น้อง เอา อ่าครับเปิดวาล์วเอาซ้ำนี้ก่อน อ่านี่ครับพี่น้องเปิดแค่นี้ครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าอ่าน้ำปุ๋ยเพิ่นจะดูดแห้งบ่ครับ ครับก็ทำการเปิดเลยครับ อ่าโอเค เอาครับวิธีนี้น้ำมาเต็มเลยครับพี่น้อง ครับน้ำมาแห้งเลยครับ คือเฮาเปิดท่อเต็มนะครับ อันนี้ครับปุ๋ยเริ่มลดแล้วครับเนี่ย อันนี้ครับเริ่ม เริ่มลดแล้วครับนี่ลดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเต็มเลยปึ๊บ เปิดเต็มนี่ดูดเร็วเลยครับพี่น้องกินปุ๋ยครับ อันนี้ครับข้าวเดียวครับโอ้บ่ไหวบ่ไหวครับเปลืองโพดครับแบบนี้ เครื่องเดียวพอครับ อ่าสำหรับใจผมนะครับผมชอบวิธีที่สองนะครับคือ อ่าประหยัดพร้อมนะครับแค่ใส่สายยาง อ่าต่อที่ อ่าสายยางนะครับให้ปั๊มเพิ่นดูดมาทั้งน้ำสาแล้วก็น้ำปุ๋ยพร้อมกันเลยครับแล้วก็เอามา mix mix ผสมกันอยู่ในปั๊มนะครับ แต่ว่าหัวกะโหลกนะครับให้เอามุ้งที่ที่ อ่าไปคุ้มมาอีกทีนึงนะครับไปครอบไว้นะครับกันฝุ่นต่างๆนะครับทั้งปุ๋ยกับ กับมัดข้างในนะครับกันฝุ่นอีกทีนึงนะครับก็ดีครับผมเป็นผ้าบางๆครับขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมครับก็ไว้พอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ กับใบสองใบสามครับสำหรับคลิปนี้ ก็ใส่เวลานนน้อยหนึ่งครับผม ก็คลิปนี้ก็ใส่เวลาน้อยหนึ่งครับ แต่ว่าก็ได้ประโยชน์อยู่ครับผมได้การอยู่